ภูมิใจนำเสนอสุดฤทธิ์โอ้โหผลงาน
พี่น้ำผึ้งครับ
จ้าสวัสดีจ้าโอ้
สวัสดีคร
ครัับ
บ Morning ครับ
Morning ว่าแต่ ทำไมมาเช้าจังเลย
อ้าวก็พี่น้ำผึ้งนัดผมมากินสลัดที่บ้านผมก็ต้องรีบมาแต่เช้าเพราะว่าหิวแล้ว
เหรอก่อนที่จะกินสลัดพี่ว่าเราทักทายคุณผู้ชมกันดีกว่าไหม
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
พบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อนะคะวันนี้เราก็มาอยู่ในช่วงเวลาที่เรียกว่าเราต้องมาเรียนรู้ในเรื่องของ วิถีชีวิตใหม่หรือ New Normal เพราะว่าเราเนี่ยนะจะต้องแบบว่า
ครับผม
อยู่กับบ้านค่อนข้างเยอะหน่อยเนาะช่วงนี้โควิดมันน่ากลัว
ครับ ใช่แล้วครับพี่น้ำผึ้งครับและวันนี้นะครับเราสองคนก็จะมาเป็นส่วนหนึ่งในการแบ่งปันเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นในรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อในช่วงปีที่ผ่านมาให้กับคุณผู้ชมได้รับชมกันนะครับแต่ก่อนที่จะแบ่งปันเรื่องราวดีๆเนี่ยผมหิวแล้วครับ
ถูกต้องค่ะ ค่ะ
ว่าแต่สลัดที่อยู่ตรงหน้านี้ผมคือสลัดอะไรครับ
สลัดทูน่า
พี่น้ำผึ้งครับอาหารเช้ามันต้องเป็นอาหารที่เราให้พลังงานสูงๆแล้วก็มันต้องเยอะกว่านี้ผมแค่นี้ไม่พองั้นเดี๋ยวพอกินนี้เสร็จผมขออนุญาตเอา
ค่ะ เหรอ
น้ำสลัด กินกับอันนี้เลยนะ
จะกินทั้งหมดเนี่ยนะ
ใช่ครับผมคนเดียวผมต้องกินเยอะ
โอ้ อัน จะบอกว่าเนี้ยล็อตสุดท้ายของพี่ที่พี่ปลูกเลยนะแต่คือจริงๆแล้วพี่นะไม่ได้หวงอะไรเลยที่ในเรื่องของน้องอยากจะกินอะไร
ครับ
แต่ขออย่างเดียวหลังจากที่กินแล้วช่วยพี่เพาะผักต่อด้วยเพราะพี่เพิ่งเรียนรู้มาจากแขกรับเชิญใช่ไหมที่เราไปแล้วพี่ก็มาฝึกตอนช่วงที่โควิดเนี่ยแหละแล้วก็ได้เนี่ยผลผลิตออกมาเนี่ยอ๋อ
คือกินแล้วก็ต้องทำงานตอบแทนอย่างนี้ครับ
ใช่แล้ว
เพราะ
ช่วยหน่อยดิ มาช่วยกันนิดนึงไม่เห็นมันจะยากเลย
เอาอย่างนี้ดีกว่าครับนั่นเดี๋ยวช่วยเพาะก่อนดีกว่าครับแล้วเดี๋ยวค่อยกินนะ
ได้ยังไงก็ได้ เสร็จแล้วดีมาก
นี่ให้ชุ่มฉ่ำทีนี้ก็รอมันโตแล้วค่อยเอามาทำสลัดกินใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจ้า
ใช่จริงๆด้วย รู้อย่างนี้ผมเอาเสื้อผ้ามานอนที่นี่ดีกว่าครับแล้วก็รอผักโตได้ทำกินกันเลย
ทำอย่างนั้นเลยดีไหม
เฮ้ย
พูดเล่น <laughs> คืออำเล่นๆนี่เป็นกิจกรรมหนึ่งที่พี่ตั้งใจคือการปลูกผักสลัดในช่วงเวลาที่เราต้องอยู่กับบ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติแล้วก็เป็นการแนะนำให้คุณผู้ชมเนี่ยนะได้ลองทำกิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่งที่เป็นกิจกรรมแบบง่ายๆทำไม่ยากแล้วก็ไม่เปลืองเนื้อที่ด้วย
ครับ อ๋อ พูดถึงกิจกรรมผมก็มีเหมือนกันครับ
กินได้ปะ
เดี๋ยวก็รู้เดี๋ยวโชว์ให้ดูครับ
อ่ะมาช่วยอ่ะอันนี้นะมาช่วยเก็บช่วยเก็บต้องใช้พื้นที่ขนาดนี้เลย
ใช่ครับเล่นใหญ่นี่ เขาเรียกว่าตุ๊กตาการบูนครับ
ตุ๊กตาการบูน ได้กลิ่นการบูนเลยนะเนี่ยอันนี้แมวปะ
ใช่ครับผม
เหรอเฮ้ยขานะ
อันนี้ไม่ได้ครับอันนี้ของพี่เจอรี่ครับ
น่ารักดี ทำไม ฮะเหรอ
ครับ
อ่ะ ก็ได้เอานี้ก็ได้
อันนี้ก็ของพี่ปั่นครับ
อ่ะเหรอ
ไม่ได้พี่พึ่ง ขอคืนครับมีเจ้าของ
อันนี้ก็ได้สีชมพูถูกใจพอดีเลย
ยิ่งไม่ได้อย่าเลยครับเมื่อสักครู่น้องแห้วโทรมาตัวนี้ของน้องแห้วครับ
ทำไม
ขอคืนครับ
โอ๊ยอะไรอันนี้สีชมพูด้วยอ่ะแฮวผู้ชายนะแล้วของพี่อ่ะ
อยากได้ใช่ไหมครับ
อยากได้แต่ไม่อยากทำเองอ่ะ
ไม่ได้ครับต้องทำเองเดี๋ยวผมจะสอนให้ครับ
แก้แค้นนิสัยไม่ดี
<laughs> เริ่มจากนะครับเรามีกระดาษสานะครับแล้วเราก็วาดรูปแล้วก็มา พับติดกัน นะครับจากนั้นก็ ใส่การบูนลงไปนะครับตามร่องอาจจะยากหน่อยนะครับ
ใส่มันเป็น
พี่พึ่งรู้ไหมครับสรรพคุณของตุ๊กตาการบูนนี้มีอะไรบ้าง
มันช่วยอะไร
นอกจากจะทำให้ใส่ในรถสดชื่นแล้วนะครับ ที่สำคัญในไว้ตู้เสื้อผ้าเนี่ยมันก็สามารถช่วยไล่หนูไล่แมวไล่ตุ๊กแกไล่จิ้งจกไล่สารพัดนะครับ แล้วก็จะเอาแม็กเย็บก็ได้นะหรือของเรามีก็คือใช้ปืนกาวสมมุติว่ายิงปืนกาวเรียบร้อยนะครับ มันก็จะได้รูปทรงนี้ตึง
อ่า
จากนั้นเราก็นี่
อืม
เราก็เพิ่มลูกเล่นเข้าไปอีกด้วยการติด ลูกตาให้น้อง
อืม
นะครับ ตึง
อ่าฮะ
ตึง
อ่าฮะ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน เพราะความสุขคือทุกอย่างเมืองไทยประกันชีวิต เครื่องดื่มสมุนไพรตราอัศวิน เราจะสู้ไปด้วยกัน ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน ห้างแว่นท็อปเจริญ ผู้เชี่ยวชาญด้านสายตากว่า 60 ปี
อ่า
ดูแล้วมันน่ารักดีเหมือนกันนะ
อืม
เออ ไอตุ๊กตาการบูนเนี่ยอูเนี่ยได้ไปเรียนรู้วิธีการทำมาจากไหนจ๊ะ
อ๋อผมเรียนรู้มาจากชมรมวัยสดใสให้ผู้สูงอายุครับที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
อ๋อชมรมผู้สูงอายุเป็นสมาชิกเหรอ
แหมพี่น้ำผึ้งก็เกินไปไม่ใช่ครับ
ไม่ เอานี่ถามจริง
ผมไปถ่ายรายการครับวันนั้นผมไปถ่ายป้าอรุณคงดีท่านเป็นอดีตข้าราชการครูนะครับ ก็เกษียณอายุแล้วตอนนี้ผมไปเจอท่านเนี่ย78 ปีครับ
ๆอือฮึ
พี่น้ำผึ้งรู้ไหมครับท่านยังกระฉับกระเฉงแข็งแรงมากและที่สำคัญนะครับท่านยังเป็นผู้ก่อตั้งชมรมวัยสดใสให้ผู้สูงอายุด้วย
เออแล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้างที่นั่น
กิจกรรมที่ผมเห็นส่วนใหญ่นะครับก็คือเน้นให้ผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกายและที่สำคัญเนี่ยก็ส่งเสริมการทำอาชีพเสริมซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือตุ๊กตาการบูนนี่แหละครับ
อืม อ่ะฮะ อ๋อเออ ชักอยากจะเห็นแล้วสิว่า กิจกรรมที่เขาทำเหล่านี้เนี่ยนะเป็นยังไงบ้าง
ได้ครับอยากเห็นอยากดูเดี๋ยวอูจัดให้ครับไปชมกันเลยครับ
ค่ะ
เป็นมายังไงถึงได้มาก่อตั้งชมรมนี้ขึ้นมาครับ
เป็นคนที่ว่าชอบออกกำลังกายอยู่แล้วคล้ายว่าดนตรีนาฏศิลป์นี่มันคือมันออกกำลังกายได้ทุกท่า
ครับ ครับ
พอดีก็มีโอกาสได้เข้าเฝ้าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวคือรัชกาลที่ 9 ไปรับใช้งานท่านอยู่3
อืม
เดือน
ครับ
3 เดือนประโยคแรกที่ท่านพูดออกมาว่าการที่เราจะช่วยคนอื่นเนี่ยตัวเราเนี่ยต้องแข็งแรงไม่ใช่ตัวเราไม่แข็งแรง
ครับ อืม
พอตัวเราแข็งแรงและอะไรมันก็ดีหมดอะ
ครับ
เราก็สามารถช่วยคนอื่นได้ก็เราได้รับฟังพระราชดำรัสของในหลวงอะเราคิด
ครับก็เลยคิด อืม
ว่าเราสร้างสุขภาพขึ้นมาดีกว่าเราซ่อม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะเพราะว่าเราทำออกกำลังกายเนี่ยเราก็ทำให้ร่างกายแข็งแรงขึ้น
ครับ ครับ
ถ้าร่างกายเราไม่แข็งแรงขึ้นเราก็ต้องเข้าโรงซ่อมเราก็เลยตั้งเป็นชมรมขึ้นมา
คือชวนมาออกเยอะๆก่อน
เยอะๆก่อนจึงตั้งเป็นชมรมขึ้นมา
ครับ ครับ
โครงการส่งเสริมการออกกำลังกายวัยสดใสให้กับผู้สูงวัย
ครับ ทางทีมของเราเนี่ยครับก็คือ มาตรวจสุขภาพให้ทางชมรมเนี่ยตั้งแต่เริ่มต้นเลยไหมครับ
ตั้งแต่เริ่มต้นเลยค่ะ
แล้วเห็นมีความเปลี่ยนแปลงไหมครับตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงทุกวันนี้ออกกำลังกายอย่างต่อเนื่องเนี่ย
ก็ ค่ะ ใช่ค่ะก็เปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นค่ะจากปกติคนที่เป็นเบาหวานอยู่แล้วเนี่ยเขาก็น้ำตาลลดลงนะคะเพราะว่าเราให้ทางด้านแบบคนเขามาออกกำลังกายด้วยแล้วก็เราให้สุขศึกษาทางด้านการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพด้วยค่ะความดันโลหิตก็ลดลงสุขภาพร่างกายส่วนใหญ่ระบบกล้ามเนื้ออะไรพวกนี้ค่ะ
ครับ ครับ อืม อืม ครับ
ก็จะดีขึ้นคนไหนที่แบบว่าดัชนีในร่างกายที่สูงหรือว่าเกินค่ามาตรฐานเนี้ยค่ะเราก็จะ
ครับ
จัดกลุ่มปุ๊บเนี้ยไปให้สุขศึกษาอีกทีหนึ่งค่ะในการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมสุขภาพในเรื่องของอาหารการออกกำลังกายด้วยค่ะ
อืม อาหารด้วยอ๋อ ครับ วันนี้ครับมีการเรียนรู้อะไรบ้างครับ
วันนี้เรามีการเรียนรู้การทำตุ๊กตาหอยนะฮะ
ครับ
ตุ๊กตาหอยนี่มันมีหลายอย่าง
ตุ๊กตาเปลือกหอยเนี่ยครับผมเห็นตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับป้ามันมีมากี่ปีแล้วครับ
มันมีมาตั้งแต่80 ปีแล้ว
80 ปีเลยเหรอครับ
80 กว่าปีแล้วแต่ที่ว่าเราได้รูปแบบมาก็คือได้รูปแบบจากท่านมหาทูตท่านเป็นไปบวชอยู่ที่วัดสามปื้ม
ครับ
และท่านก็ไปได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆมาแต่นี้พอแกมาอยู่หัวหินแกเป็นนักคิดนักเขียน
ครับ
ทางกระทรวงมหาดไทยก็เลยแต่งตั้งให้แกเป็นนายกเทศมนตรีเป็นคนแรกของหัวหิน
ครับ
ท่านก็ได้นำไอ้ตุ๊กตาเปลือกหอยนี่แหละเอามาทำ
ครับ เรียกได้ว่าตุ๊กตาเปลือกหอยนี่นะครับเป็นวิถีดั้งเดิมของชาวหัวหินเลยใช่ไหมครับป้า
ใช่ค่ะเป็นอาชีพของชาวหัวหินดั้งเดิมอ่ะ
แล้วทางกลุ่มรู้ทำอะไรอะครับป้า
อันนู้นสมุนไพรไล่ยุงเราไปดูกันไหม
ครับ ไปครับ
อ่ะไป
อ๋อตรงนี้เองใช่ไหมครับที่ทำสมุนไพรไล่ยุง
ค่ะ
เราเป็นเจ้าของสูตรเองไหมครับป้า
อันนี้เราไม่ได้เป็นเจ้าของสูตรหรอกเพราะว่าเราเอามาจาก ปู่ย่าตายายเราท
ครับก็คือมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ำมีส่วนผสมก็คือโหระพา
ครับ
ตะไคร้การบูนแล้วก็ทรายเราใช้ครึ่งกิโล
ครับไล่ขวดๆนั่นนะครับ
ไอ้ขวดนี่น้ำสกั
อ๋อ
ดเพื่อเพิ่มความชื้นบริเวณก็คือห้องนอน
ครับ เป็นห้องนอน
ห้องน้ำ
ครับ
ในรถยุงจะไม่กัด
อ๋อ
รับรองเดี๋ยววันนี้เอาไปลองใช้ในรถ
นั้นเดี๋ยวผมลองทำเลยแล้วกันนะครับจะได้ไปใช้ในรถ
กลิ่นหอม ใช่ลองทำ
อ่า
ตอนนี้เอาทำเลย
ไหนนะ ทำเลย ใส่การบูน
เอาเมื่อคนให้เข้ากันแล้ว
2 ช้อน
บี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 
บี
เอาน้ำสกัดใส่
น้ำสกัดนี้คือเรา มีขายทั่วไปเหรอครับ
มีขายตัวไป
หอมนะครับ อันนี้คือเสร็จแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วอายุการใช้งานนะครับอยู่ได้นานไหม
อันนี้ถ้าเปิดเปิดปิดปิดเนี่ยเราจะใช้ประมาณ1 เดือน ถ้าเปิดทิ้งไว้เลยเนี่ย15 วัน
หอมมากแล้วผลดีกับเราที่เราได้มาจับกลุ่มเรียนอย่างนี้ครับ มันดีไหมครับ
ดีค่ะ คือสามารถไปทำใช้ในครัวเรือนของเราได้
อืม
เผยแพร่บางครั้งอาจารย์ก็จะทำไปขาย
ครับ
รายได้ก็จะมาในกลุ่มเวลาใครเจ็บป่วยหรืออะไรเนี้ยก็จะซื้อของไปเยี่ยมเยียน
เราทำขายเหมือนกันนะครับคุณป้าครับ
ทำขายช่วงนี้นะกระบุนมันแพงเราก็หยุดไว้ก่อน
ครับแสดงว่าเมื่อก่อนเราทำยังไง
ทำแล้วขายดีด้วยและอีกอย่างไอ้นี่มันไม่มีพิษภัยอะไรเลยอ่ะ
อ๋อ
เราใช้ยากันยุงเนี่ยมันเป็นการ ทำลายสุขภาพเราอ่ะแต่อันนี้มันเป็นสมุนไพรแล้วมันช่วยระบบทางเดินหายใจสมมตินอนในห้องแอร์นะลองไปตั้งไว้สิ
ครับ ครับ
มันจะช่วยระบบทางเดินหายใจเรานอนหลับสบาย
เงินทั้งหมดเนี่ยเราเอาไปไหนครับ
เงินเราก็เก็บไว้
ครับเข้าชมรมเรา
เข้าชมรมเรา
แล้วกลุ่มนู้นครับป้าทำอะไรอะครับ
อ๋ออันนู้นเขาทำการบูน
อ่ะ
หอมใส่ตู้เสื้อผ้าประเดี๋ยวมีตัวอย่างให้ดูเนี่ยที่แขวนไว้
อืม อ่ะพาผมไปดูหน่อยครับ สวัสดีครับทุกคนครับ เออ เออ
สวัสดีค่ะ อันนี้ทำการบูนหอม
การบูนหอม
ไว้สำหรับใส่ในตู้เสื้อผ้ากันกลิ่นอับอ่ะ
ครับ ครับ
มันจะทำให้เสื้อผ้าเราหอมดี
เราใช้อะไรบ้างอะครับ
ถุงเท้าเราทำได้สองแบบถุงเท้าถ้าเราไม่ใช้ถุงเท้าเราไม่อยากลงทุนเราก็ใช้ผ้าลูกไม้
ครับ ครับ ถุงเท้า ครับ ครับ
ทีนี้ผ้าเราใช้ผ้าลูกไม้นี่มันก็มีส่วนประกอบก็คือมันมีใยสงเคราะห์
ใยสังเคราะห์
กับการบูน
ซึ่งพวกนี้ซื้ออะครับ
ซื้อเราต้องซื้อ
แล้วเอาเงินมาจากไหนในการซื้ออะครับ
ป้าออกเงินเอง
อ๋อ
ป้าทำขายไง
ครับ
ทำขายด้วยทำสอนด้วย
ครับ
พอเวลาขาย
มีรายได้เข้ามา
มีเงินมาแต่นี้เรามีเงินมาพอเราหักค่าใช้จ่ายกำไรได้เราก็รวมไว้
ครับ คุณป้าก็อายุ78แล้ว
ค่ะ
ทำกับคนเยอะอย่างเงี้ยครับเหนื่อยบ้างไหมครับ
มันไม่เหนื่อยนะมันกลับมีความภูมิใจที่ว่ามีคนเขามาร่วมกับ เรามากมาย
ครับ
แล้วสุขภาพร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้น
ครับ
แล้วป้าก็มีแรงบันดาลใจจากในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเราได้น้อมนำพระราชดำรัสของท่านนำมาใช้
ครับ ครับ
แล้วนำมาใช้ไม่ใช่ข้อเดียวทั้งสองข้อเลยทั้งการแข็งแรงของร่างกาย
ครับ
แล้วก็การให้อาชีพของบุคคล
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆ
ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดยไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา AJ มอเตอร์ไซค์ไฟฟ้า โก้แก่มันทุกเม็ด ร่วมสร้างเสริมกำลังใจโดย ไทยเบฟอยู่กับคุณทุกช่วงเวลา ปตท.สานพลังสู่ความยั่งยืน สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้
เอาละครับจบเรื่องของผมแล้ว คราวนี้เป็นเรื่องของพี่น้ำผึ้งบ้าง
จ้ะ
คิดยังไงครับทำไมถึงสนใจเรื่องการปลูกผักกินเอง
ข้อแรกเนี่ยคือพี่เป็นคนที่รักสุขภาพมาก
หืม
อ๋อแล้วข้อที่สองเนี่ยนะฟังให้ดีๆอะฟังให้ดีๆคือพี่เป็นคนที่ทำน้ำสลัดอร่อยมากที่สุดในโลกเลย
อืม เดี๋ยวครับเบรกก่อนแล้วกัน
ทำไม
อันนี้คือตามบทหรือว่าเรื่องจริง
เรื่องจริง
แล้วข้อ3ล่ะครับ
ก็คือว่าพี่เนี่ยเมื่อปีที่แล้วพี่ได้ไปที่อำเภอลำลูกกาจังหวัดปทุมธานีแล้วก็ได้ไปเจอผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ย
อืม
ร่างเล็กๆตัวเล็กๆมากเลยนะ
ครับ
ชื่อน้องอ้อ ชื่อจริงชื่อว่าน้องพัฒนรีเฉลิมญาติวงศ์นะดีกรีของเขาเนี่ยไม่ธรรมดาคือจบปริญญาโท
ครับ อ๋อ
แต่ว่าชีวิตของเขาเนี่ยพลิกผันแล้วก็มาทำทางด้านการเกษตรทั้งๆที่มีความรู้ในเรื่องของเกษตรเลยนะ
ครับ เดี๋ยวนะครับ
ไม่รู้เรื่องเลย
เป็นผู้หญิง ไม่มีความรู้ด้านเกษตร
คือต้องมา
ยากอยู่นะพี่
ใช่ก็คือจะต้องมาศึกษาด้วยตัวเองตลอดเลยอ่ะ
ครับ อืม
แล้วตอนแรกๆเนี่ยคือทุกคนเนี่ยคิดว่าเขาคงไปไม่รอดแน่นอน
อืม
เพราะว่าเนื่องจากว่าเขาไม่เคยใช่ไม่มีความรู้ตรงนี้ไงแต่เขาพิสูจน์ให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วก็เป็นคนที่มีใจสู้แล้วก็เป็นคนที่มีความตั้งใจจริง
ไม่มีความรู้นะ ครับ อืม ครับ
ปัจจุบันนี้พี่ยังติดต่อกับเขาอยู่นะ
ครับ
แล้วก็พูดคุยกันไปพูดคุยกันมาก็เลยรู้ว่าณตอนนี้เขาขยายผลนิดนึง
อืม
กับทางกลุ่มเขาทำน้ำพริกขายด้วย
โอ้โห ฟังแล้วน่าสนใจมากอยากชมแล้วครับ
ถ้าอย่างนั้นไปรู้จักกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะไปชมกันเลยค่ะ ที่มาที่ไปของการเป็นเกษตรกรของน้องอ้อเนี่ยนะคะมันเริ่มขึ้นจากตรงจุดไหนคะ
การเริ่มต้นจากพ่อแม่เลยค่ะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยแหละค่ะเป็นเกษตรกรมาตั้งแต่เกิดมาก็เห็นแล้วค่ะว่าท่านทำนาท่านทำอะไรเนี่ยค่ะ
อืม
แต่เนื่องด้วยเห็นว่าเหนื่อยแล้วได้รายได้น้อยค่ะก็เลยเปลี่ยนแนวความคิดว่าไม่อยากมาเป็นเกษตรกรก็เลยไปเรียนน่ะค่ะในด้านต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องทางด้านการเกษตรเลยค่ะหลังจากเรียนจบแล้วค่ะก็ไปสอบเข้าทางด้านบัญชีเมื่อปีพ.ศ.
อืม
2545 ค่ะแล้วก็จบมาในปี 2549 ค่ะ
อืม โอ้โฮ เรียนทางด้านบัญชีนี่ก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับทางด้านงานเกษตรเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็พอเรียนจบก็ไปต่อปริญญาโทค่ะ
เออ
ไปต่อในด้านรัฐประศาสนศาสตร์ สาขาการเมืองการปกครองค่ะ โดยมีความใฝ่ฝันว่าอยากเป็นข้าราชรับราชการตำรวจค่ะ
อืม แล้วทำไมเราไม่ต่อหรือสานฝันของตัวเองตรงนั้นน่ะค่ะ
สานฝันค่ะ แต่ยังไม่สำเร็จ เกิดมาจากครอบครัวเราค่ะ เป็นจังหวะที่เราป่วยพร้อมกันเลยค่ะ คนแรกเป็นไตวายเรื้อรังค่ะ
อืม
แล้วก็
ใครคะ
เป็นคุณลุงค่ะ ก่อนอื่นเราบอกเกริ่นก่อนเลยนะ ขอเกริ่นก่อนเลยว่าครอบครัวหนู คุณลุงไม่ได้แต่งงานน่ะค่ะ แล้วก็ป้าอีก2ท่านที่ป่วยเนี่ยค่ะ ก็ไม่ได้แต่งงาน ภาระทั้งหมดก็เลยต้องเป็นของเราที่จะต้องดูแลอะค่ะ แล้ว
อืม
คนแรกค่ะเป็นไตเรื้อรัง ผ่านไปอีก1ปีเรามาเจอเป็นมะเร็งค่ะ
ใครคะ
เป็นคุณป้าค่ะ
อ๋อ
แล้วจากนั้นก็มาเจออีก1ท่านค่ะ รวมแล้วเรามีคนป่วย3ท่านค่ะ เราก็เลยต้องกลับมาเนี่ยค่ะ มองว่าเราควรทำยังไง เราจะอยู่ได้ยังไง ในเมื่อถ้าเรายังไปอาชีพที่เราฝัน เราจะไม่มีโอกาสมาดูแลครอบครัว เราก็เลยหันกลับมาเนี่ยค่ะว่า ในมองในมุมหนึ่งที่อาชีพที่เราไม่ชอบคือเกษตร ก็เลยกลับเข้ามาเห็นได้ค่ะว่า เราอาจจะเข้ามาทำเกษตรได้ แล้วจะได้มีเวลาค่ะ เพื่อที่จะดูแลครอบครัวได้ ค่ะ
มีพื้นฐานทางด้านการเกษตรไหมคะ
ก่อนที่จะมาทำไม่มีเลยค่ะ เราศึกษาจาก YouTube บ้าง เราไปดูโครงการพระราชดำริต่างๆ อย่างเช่น ศูนย์บริการวิชาการทางการเกษตรของมูลนิธิชัยพัฒนา
เคยมี จุดไหนหรืออุปสรรคอะไรที่ทำให้เรารู้สึกว่ามันมีความท้อแบบสุดๆบ้างไหม
มีค่ะ สิ่งแรกเราเกิดจากความกดดัน
ค่ะ
กดดันแล้วไปถึงความกลัว ความกลัวเนี่ยแหละค่ะทำให้เราท้อ 1 กลัวเราทำไม่สำเร็จ กลัวเราทำเป็นแบบอย่างให้คนอื่นไม่ได้
แล้วเราผ่าน ไอ้จุด ที่เราท้อตรงเนี้ยมาได้ยังไง
ผ่านที่เราจุดเราท้อเหมือนเรื่องบังเอิญน่ะค่ะ คือเราท้อเราเหนื่อย แต่พอเดินเข้าบ้านมันมีความฉุกคิดขึ้นมาได้ว่า เราเดินเข้าบ้าน เราหลบแดด เรามาเปิดพัดลม เปิดแอร์เราก็เย็น ใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราก็หาย แต่มีคนหนึ่งอะค่ะ ที่ท่านทำให้เกษตรกร มีอยู่ท่านหนึ่งเลยค่ะ ที่เขาสร้างขึ้นมาแล้วบอกอยากบอกกับอาชีพเกษตรกรไว้ว่าท่านสามารถอยู่ได้นะ คุณสามารถอยู่ได้นะ เพียงเราศึกษาและทำไว้ให้แล้ว เพียงให้แต่เกษตรกรเข้าไปศึกษา เรานึกถึงคนคนนั้นน่ะค่ะ เลยทำให้เรารู้สึกว่าเราท้อทำไม นั่นคือในหลวงรัชกาลที่9ท่านเหนื่อยกว่าอ้อมมาตั้งเยอะ
อืม
อ้อมไม่ได้ทำอะไรเลย แค่ทำในพื้นที่แค่2ไร่ พระองค์ทำทั่วประเทศ แล้วเราจะท้อทำไม เนี่ยแหละค่ะคือแรงบันดาลใจและทำให้เราฮึดสู้ขึ้นมา
พี่อะมีความรู้สึกว่าพอกลับมาชมภาพตรงนี้เนี่ยพี่เราแบบ ทึ่งแล้วก็รู้สึกชื่นชมในความเป็นหัวใจแกร่งของน้องอ้อมากๆเลยอ่ะอ้อ
ใช่ผมดูแล้วก็น้องสุดยอดมากๆนะครับ
ใช่
ผมได้เห็น ผักสลัดที่น้องปลูกด้วย
อืม
และมันทำให้ผมคิดว่าวันเนี้ยพี่น้ำผึ้งชวนผมมากินสลัดผัก
อ่ะ
ที่บ้านแต่ผมยังไม่ได้กินเลย
อ๋อทวงเหรอ ฮะเออเดี๋ยวก็ได้กิน
อ่า อืม
เออทำงานให้เสร็จก่อนนี่ยังไม่เสร็จเนี่ยเวลาใกล้จะหมดแล้วเนี่ยอยากจะฝากอะไรกับคุณผู้ชมนิดนึงนะคะ <laughs> เอาเป็นว่านะคะคุณผู้ชมคะคือว่าก่อนจะจากกันในวันนี้นะคะน้ำผึ้งก็อยากจะฝากบอกคุณผู้ชมว่าอยากให้คุณผู้ชมนะคะสังเกตตัวเองนิดนึงนะคะโดยเฉพาะว่าเวลาเราออกไปอย่างพื้นที่ที่เสี่ยงนะคะ
อืม
กลับมาแล้วเนี่ยลองมานะคะดูว่าตัวเราเนี่ยนะคะ จมูกไม่ได้กลิ่นลิ้นไม่ได้รับรสหรือเปล่านะคะมีอาการไข้ไหมมีไอมีจามไหมนะคะแล้วก็มีอาการผิดปกติอย่างอื่นไหมอย่างเช่นมีความเหนื่อยหอบนะคะถ้าเกิดว่าเรามีอาการดังกล่าวเนี่ยนะคะ
อืม
อย่าช้าค่ะ ควรที่จะรีบติดต่อกับแพทย์ทันทีเลยนะคะหรือโทรไปที่หมายเลข1422นะคะสายด่วนกรมควบคุมโรคค่ะ
ถูกต้องที่สุดเลยครับพี่น้ำผึ้งครับ
นี่
วิธีป้องกันง่ายๆนะครับของเราก็คือไม่ไปในพื้นที่เสี่ยงนะครับสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือบ่อยๆและที่สำคัญเนี่ยเว้นระยะห่างไว้สักนิดนึงแค่นี้นะครับวิธีง่ายๆก็สามารถป้องกันจากโควิดได้แล้วล่ะครับ
ใช่ใช่ ใช่จ้ะอ่ะเอาเป็นว่าวันนี้เราลาคุณผู้ชมจริงๆแล้วนะคะค่ะพบกับรายการคนไทยหัวใจไม่ท้อได้ใหม่สัปดาห์หน้านะคะวันนี้นะคะน้ำผึ้งกับอูก็ต้องลาไปก่อนค่ะเดี๋ยวอูเขาไม่ไหวแล้วค่ะเขาอยากทานสลัดมากๆแล้วค่ะวันนี้สวัสดีค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
มันกลับมีความภูมิใจที่ว่ามีคนเขามาร่วมกับ เรามากมาย แล้วสุขภาพร่างกายเขาก็แข็งแรงขึ้น แล้วก็การให้อาชีพของบุคคล
อืม
เนี่ยเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากๆ
จะเดินตามแนวทางที่